สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอังกอร์อีกแล้วจ้ามื้อนี้อังกอร์สิมา นี่จ้ากินตำซั่ว น้ำลายแตก กับนี่จ้าต้มแซ่บจ้า ต้มแซ่บฮ้อนๆจ้าพี่น้องฮ้อนๆจ้าฮ้อนๆต้มแซ่บฮ้อนๆต้มแซ่บเปื่อยๆฮ้อนๆจ้า มื้อนี้อังกอร์ขอฝากพี่ๆน้องๆทุกคนเรื่องหนึ่งได้บ่จ้า ก่อนที่สิกดไลค์กดติดตามหรือสิคอมเมนต์ ส่งข้อความมาหาอังกอร์ ฝากเบิ่งคลิปอย่างน้อย2 นาทีเด้อจ้าถ้าบ่อยาก ให้ คลิป YouTube เป็นสแปม หรือว่าช่องของเฮาอาจจะเป็นสแปมได้ ซอยฝากกันได้เด้อจ้าพี่น้อง ซอยเบิ่งคลิปให้ฮอด2 นาทีแล้วค่อยกดไลค์กดคอมเมนต์ แล้วก็ ค่อยติดตามนะจ้าพี่น้อง <coughs> บ่เว้าหลายใหญ่ห่างจ้าจวดๆ ล้างปากก่อน มามาพี่น้อง <coughs> ตำซั่วตำซั่ว ตำซั่วใส่ผัก มื้อนี้ผักอังกอร์บ่หลายปานใดเด้อจ้าพี่น้อง มีแค่นี้ล่ะจ้ามีผักขาแล้วก็ ผักเกษตรจ้าพี่น้อง มะระขี้นกจ้า <coughs> แซ่บคักพี่น้อง ซูมมาใกล้ๆกันแล้วจ้ะ <coughs> เนี่ย น่ากินอังกอร์ อันนี้ผักขาเลยพี่น้อง ผักขา ตำบักหุ่งก็มีหอย <coughs> ใส่หอยพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อน แซ่บ ต้มฮ้อนๆพี่น้อง สดต้มฮ้อนๆเปื่อยๆจ้ะ ฮ้อนอีหลีพี่น้องฮ้อนฮ้อนแซ่บ โอ้ยแซ่บมีแห้งมีแห้งพี่น้อง บรรยากาศอากาศเย็นๆ สดน้ำซุปฮ้อนๆน้ำต้มแซ่บ มีแห้งมีแห้ง แซ่บแซ่บจ้ะ อันนี้ผักขา ผักขาฝนตกกำลังปรุงใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง แซ่บ หมักแล้วอ่อนๆจ้ะ ขมๆอำลำ บ้านติดถนนต้องขออภัยเสียงรถดังเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับอังกอร์จ้า เทิงกินเทิงเฝ้าร้านขายของ ตอนหมักหุ่ง ผักก็อยากม่วนเข้าฮอดฮูดัง แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง <coughs> เผ็ดเผ็ดแซ่บ มื้อนี้บรรยากาศมืดครึ้มจ้าพี่น้อง มื้อคืนฝนตก ลืมต้มแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนเข้ากันคักพี่น้องเอ้ย แซ่บนะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เบิ่งตาอังกอร์ น้ำตาคลอหน่วย เผ็ดหลายแซ่บหลาย นัวหลาย บ่ต้องห่วงจ้านี่อังกอร์มีแนวแก้เผ็ด มะม่วงกวน มะม่วงแผ่น <laughs> น้ำโค้กแก้เผ็ด นี่แหละจ้าแนวแก้เผ็ดของอังกอร์ แซ่บหลายน้ำหูน้ำตาไหล น้ำมูกไหล ที่แล่นกายปาก แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง สดน้ำต้มใส่ แซ่บแซ่บ แซ่บมีแห้งพี่น้อง ได้สดน้ำร้อนๆตำบักหุ่งเผ็ดๆ แซ่บหลายจ้ะ สำหรับมื้อนี้อังกอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าอังกอร์ก็ต้องไปเฮ็ดเวียกกันจ้า โอ้ยแสบหลายมีแห้งพี่น้อง ฝากในเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมชมคลิปของอังกอร์ให้ครบ2 นาทีขึ้นไปเด้อจ้า แล้วจังกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาหาอังกอร์เดี๋ยวอังกอร์สิตอบกลับทุกคนเลยจ้า ถ้าอังกอร์ตอบคอมเมนต์ซ่าก็อย่าน้อยใจเด้อจ้า เพราะว่าอังกอร์ต้องมีงานทำจ้า อังกอร์ต้องค้าขาย อังกอร์ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะจ้า ถ้าว่างๆอังกอร์ก็สิตอบคอมเมนต์กลับทุกคนเลยจ้า แต่ถ้าอังกอร์บ่ตอบกลับคอมเมนต์นานเกิน2 วัน แสดงว่าคอมเมนต์ของพี่ๆน้องๆที่ส่งมาให้อังกอร์เป็นสแปมเด้อจ้า อังกอร์ก็ขอฝากไว้เรื่องกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์ในคลิป YouTube ทุกคนจ้า เป็นทุกคน ที่แรกอังกอร์ก็บ่รู้จักเรื่องกฎของ YouTube ปานใด แต่ว่าตอนนี้อังกอร์ก็สิเริ่มศึกษาหาข้อมูลเรื่อยๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามาให้กำลังใจของอังกอร์ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว
ฝากกดไลค์และกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ